PVE กำลังจะมาแล้วมาหาห้อง PVE เล่นกันก่อนละกันเขาเรียกว่าวอร์มมือก่อนเล่น PVE จริงๆ สวัสดีครับชาวเด็กเกมเมอร์ท่านนี้ผม gongza ครับไม่งานในเกมว่าสองอีกแล้วนะครับ ก็เห็นห้อง PVE นี่ครับ Stop the Zombie Car ไหนมาลองเล่นกันหน่อยครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ มาเข้าเกมกันมาแล้ว โอ้ Tactic Lane for Bob เราควรเล่นอะไรดี เล่น Soldier ไหมเอา heal อีกแล้วเหรอไปเล่น heal ดีกว่า เล่น heal บ้าง เล่นคิริโกะดีกว่า โอเค ซอมบี้หมดสิบเจ็ดตัว สิบแปดตัว โอ้โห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 แล้วซอมบี้อย่างเยอะ ไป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 เขาเรียกว่าวอร์มมือก่อนนะ วอร์มมือก่อนจะเจอ PVE กันนะฮะ โอเค ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อน เรามีฮิวเรามีฮิวเรามีฮิวโอ้ซอมบี้เยอะจัด สู้เพื่อนสู้มันอ๋อต้องให้มันดันรถใช่ไหมเนี่ยแหละ เออ PVE แบบ make กันเองครับ PVE แบบ make กันเองฮะ เออ ไปคิดดูในรัฐโอ้โหอะไรวะเนี่ย มา โอ้โห อันนาไหมผมว่า อันมอยล่าดีกว่าฮ่าฮ่าไปไปไปเพื่อน ไปไปเรียกมาวอร์ม PVE กันก่อนโอ้โหถ้า PVE เยอะขนาดนี้นี่ มันจะเดือดขนาดไหนครับทุกคน ไปเพื่อนลุย วอร์ม PVE สวยมาก สวยมาก นั่นแหละ มันดันถึงแล้ว มันดันถึง point แล้วเพื่อน เราต้องไปเข้าไปยื้อมัน เข้าไปยื้อมันอ่าเออยื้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 อได้เปล่าได้เปล่ายื้ออยู่ยื้ออยู่ สวยมาก สวยมาก เออ เออ มันเข้า point ไปแล้ว โอ้โห มันเดือดเกิน โอ้ถ้า PVE เดือดขนาดนี้นี่ไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้โห cooldown ไม่มีด้วยเนี่ยเพิ่งเห็น โอ้โหโอ้ถ้า PVE ขนาดนี้มันจะเดือดขนาดไหน โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ ไปเลยครับ เออ เอา เอามันเพื่อน นั่นแหละ เอามัน นั่นแหละ consume you ไปแล้วสวยมากอันนี้ โอ้โห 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 แล้วมันเกิดไม่หยุด มันเกิดไม่หยุด โอ้โห PVE มันจะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย เอ้ย โอ้ดูเดือดเกิน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห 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 อะไรวะ ดูดู เปิดอย่างเงี้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูดิครับ เปิดอย่างงี้นี่คือเล่นอย่างยาก โอ้แต่ศัตรูเยอะจริง โอ้โห โอ้โห แล้ว กระเด็นออกไปนอกโลก เล่นตัวอะไรดีวะ ถ้าแคสซิดี้นี่มันจะน่ากลัวขนาดไหนวะ เฮ้ย แคสซิดี้ปะ เออ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละเออ อันนี้น่าจะเท่อยู่หูยอะไรวะเนี่ย โอ้โหสุดยอด เพื่อนเพื่อนลุยมัน เออเออเออ อีชายนูนเออโอ้โหสุดยอด <laughs> โอ้โห เอาตัวอะไรดีวะ เอ่อจังแล้วตายปะวะ โอ้นี่เพื่อนเนี่ยหกกี่คนเนี่ย เพื่อนต้องสู้มันเพื่อน มาฝึกซ้อมมันมาก่อน ก็ได้พี่โอ้โหแต่นี่สวยนี่สวย เออ ไปเลยครับ เออสวยมาก โอ้โหมันมันดันไม่หยุดเลยว่ะมันดันไวมากคือมันเกิดไม่หยุดไง มันดันเข้าพอยแล้วโอ้โห หาไปเลยครับ ไปเดี๋ยวโฮไป ปั้มเข้าไปสวยงามมาก โอ้โหแล้วดูมันเกิดไม่หยุดอย่างนั้นอ่ะ ไฟเลตวิวไฟเลตวิวไปสวยมากสวยมากแล้วยิงยิง ไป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  แล้วบึ้มอืมโหบึ้มไม่ไม่ตายนี่หว่าครึ่งหลอดครึ่งหลอด สวยมากเนี่ยเออเนี่ยต้องต้องต้องเอาอย่างเงี้ยต้องเอาอย่างเงี้ยอย่าให้มันออกอย่าให้มันออก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ ไม่ต้องออกเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้สวยมาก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 นั่นแหละโอ้โหยิงชิว ยิงโอ้กระสุนไม่จำกัดนี่หว่าเพิ่งเห็น เออยิงไปดิ ให้เพื่อนอีกห้านาที เปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า ตัวอะไรดีวะริปเปอร์ไหม เฮ้ยริปเปอร์ได้ได้ไงเออจะเป็นไงวะเดี๋ยวลองดูดิ ไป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  เลตดากอนก็ซูมอยู่ ผมว่าเนี่ยต้องให้ต้องใช้ combo นั่นแหละ ให้เพื่อนเรายิงไป ยิงไปครับยิงไปยิงไปเพื่อนนั่นแหละสวยมาก เอ็กซ์โบคิว โหดู โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ เออเออได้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 โอ้โห <laughs> เออได้ได้ได้ <laughs> โอ้ my god โอ้ my god ได้ได้ได้ <laughs> ต้องกันไว้อีก เวลานั้นไม่ลดเลยเหรอ เวลาไม่ลดเลยเหรอวะหรือว่าลดลดดิเห็นอยู่ว่ามันลดอ่ะ มันสี่นาทีห้าสิบวิมานานแล้วปะผมเห็นอะหรือหรือผมตามไม่ดี ไม่รู้เหมือนกันไม่มั่นใจ มันโอ้โหมันเอาเพื่อนเราตายโอ้โห ท็อปยอนไหมท็อปยอนพอท็อปยอนได้อยู่ ไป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 ท็อปยอนติเมตได้ นะครับ เออ ไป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  มันดันมาแล้วเพื่อน เออ เออเออโมเทนคอนั่นแหละ ได้ได้ได้ฮะได้รัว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 ไปดิรัวไปรัวอันนั้นอะไรฮะอ่าสวยอยู่สวยอยู่ ยืนชิวแล้วยืนชิวยืนชิว เออ โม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 เทนคอโอ้โหไง ได้อยู่ได้อยู่ เรียกว่าช่วยฮันโซอีกแรงช่วยฮันโซอีกแรงโอ้โหแล้วเสียงมันดูเดือดมากตอนนี้ แต่ดันเอ้ยได้ได้เวลารถอยู่นี่หว่า กันไว้เพื่อนกันไว้กันไว้นั่นแหละเออโอ้โหมันเดือดจังวะ วันนี้เราต้องเล่นกี่คนเนี่ยหก หกคน แล้วเล่นทีมหกกันนะ โมเทนคอสวยมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห damage เราล่อไปเจ็ดหมื่นแล้วนะเออ โอ้โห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 เออไปทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนนั่นแหละทำอะไรทำอะไร ไปยิงไปโอ้โหยิงไปสามนาทีทุกคนสามนาทีก็อีกมันจะหมดแล้วนะเนี่ยมันจะหมดมันจะถึงจุดแล้วเนี่ย ไปเพื่อนกันให้ได้กันให้ได้โอ้โหเยอะเยอะแบบเยอะมาก ขอไฟรีวิวสวยๆ นั่นแหละเพื่อนสวยมาก ปัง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  สวยเพื่อนสวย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 พยายามยิงให้อยู่ เพื่อนไม่มีฮันโซใช่ไหมใช่ไม่มีฮันโซละ เออยิงไป นั่นแหละนั่นแหละยิงไปฮะโมเทนคอไป โอ้โหยิงไปเป็นแสนแล้ว damage เราเป็นแสนแล้วอ่ะโอ้โหเป็นแสนคนแรกเลยในทีม โอ้ยมันดันมันดันอย่าดันอย่าดันผมอย่าดันผมอย่าดันผมอุ้ยอุ้ยมันดันมันดัน สวยมากสวยมาก เพื่อนฝากช่วยโอ้ฝากเพื่อนช่วยยิง เอาเพื่อนช่วยยิง ต้องมีตัว damage อย่างผมอย่างนี้ไม่งั้นไม่ไหว พอ damage มันต่อเนื่องไง ศัตรูที่อยู่ก็คือโดนเรื่อยๆฮะยิงไหมครับยิงไหมครับ โมเล่นคอ ยิงไปโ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 ป สองนาทีสองนาทีเวลาสองนาที โอ้โห โมเทนคอไป โอ้สองนาทีอีกแค่นิดเดียวแล้วเนี่ย เออ โอ้ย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 ยิงทุกอย่างให้เธอแล้วไปฮะ ยิงไปยิงไป มันง่ายกว่าง่ายกว่าฮันโซไง มันยิงต่อเนื่องกว่าฮันโซฮันโซจะไม่ต่อเนื่องขนาดนี้ครับ ไปฮะหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที โอ้หนึ่งนาทีหนึ่งนาที หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ปับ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแล้วเกิดเราปิดเราปิดเดนเฟสนี่คือแบบโคตรวุ่นวาย <laughs> ไปเลยเพื่อน เออโมเดลคอ โมเดลคอ เออ โอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วทุกคนเรากำลังสู้นะ โอ้ยมันเยอะว่ะ คือผมเปลี่ยนตัวไม่ได้อะ ultimate ผมคือโคตรจำเป็นนะเพราะมันมันทำ damage รอบตัวไง เนี่ย ตอนนี้ damage มีผมคนเดียวแล้วอะที่เหลือเป็น support เอโค โอ้ตอนนี้เหมือนเล่น comp ปกตินะ comp ภาคหนึ่งนะ เออสองสอง tank สอง sup สอง damage นะ ยิงไปยิงไปยิงไป เอ็กซ์โบคิวหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งสุดท้ายหนึ่งสุดท้ายหนึ่งสุดท้าย ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่ คือตายไม่ได้อะคือผมว่าถ้าตายปุ๊บมันดันเข้าแน่ เออยิงไปยิงไป ยิงไปแล้วครับแต่ก็อยากเล่นฮันโซเหมือนกันนะแต่เกนจินี่คือไม่ต้องคิดเลยทำอะไรไม่ได้ เออไฟเลนวิวแล้ว โมเดนคอ โอ้มันดันเข้ามาเป็นพันแล้วอะ มายิงไงเป็นพันตัวนะตอนนี้ ยิงเพื่อนยิงมันยิงมันยิงมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออสวยมาก ผมเพื่อนเราก๊อปหมูเหรอ ใช่ใช่เพื่อนเราก๊อปหมู เนี่ยดูดแล้วยิงไปเรื่อยๆนะมันอะไรสวยมากสวยมาก โอ้มาแล้วเฮ้ยนี่อ๋อนี่ความยากระดับ hard แล้วนี่หว่าดูจากด้านซ้ายบนนะ อ๋อมันจะมีเพิ่มระดับความยากด้วยเหรอ จะชนะแล้ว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  ทุกคนเราต้องชนะทุกคนเราต้องชนะ เรียบร้อย overtime overtime ยังไงให้หมดอ่ะอ๋อมัน มันไม่เกิดแล้วไม่เกิดแล้วสวยมาก team kill ครับโอ้โหโคตรเดือด โหถ้า PvE เป็นอย่างนี้นี่ สู้กันแบบ <laughs> สู้กันแบบสุดใจขาดดิ้นมากโอ้โหต้องเอามาเล่นจริงๆว่ะคือถ้าไม่เอาท็อปยอนมาเล่นคือสู้ไม่ได้จริงๆนะ น่าจะเป็นช็อตแบบ ultimate แน่นอนเชื่อผม ปรับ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 เนี่ยโชว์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  เออ โอ้โหดูผมได้ได้โอ้โหคิวกันรัวๆมากสุดยอดสุดยอด Circuit Royale อ๋อคือเราเล่นฝั่งป้องกันเดียวเนาะ เล่นตัวอื่นบ้างดีกว่า เฮ้ยผมอยากฮันโซบ้างอะเมื่อกี้เขาเล่นฮันโซแล้วเล่นฮันโซบ้างดีกว่า นี่ไง อ๋อมันจะมีบอกใช่ไหม Zombie Rage Difficult Hard นี่คือระดับระดับสิบนะ โอ้ โหถ้ายากกว่านี้นี่จะยิงกันตายไหมเนี่ย คือมันยากที่ว่ามันเกิดเรื่อยๆเลยมันเกิดจุดเดียวเลยไง อะไรโอเคอยู่ เออกระโดดกระโดด <laughs> โอ้กระโดดโอ้โหโอ้โห โอ้โห เกิดไหนวะ เกิดนี่เลยเหรอ โอ้โห เออจริงมาก่อน ultimate คือสำคัญมาก ultimate สำคัญมาก ultimate คือสำคัญมาก ultimate สำคัญมาก เอาไปเลยเพื่อน โอ้โหเยอะเยอะเยอะ ได้อยู่ได้อยู่ ฮันโซก็ง่ายอะฮันโซเป็นเส้นตรงไง คือมันเกิดมาก็โดนเรื่อยๆอ่ะเออเอาดิ เอาดิโอ้โหฮันโอ้โหฮันโซนี่คือเดือดมาก ฮันโซนี่คือเดือดจริง เพื่อนเล่นบ๊อบบ๊อบบ๊อบยิงไม่ทันเพื่อนบ๊อบยิงไม่ทัน เออ โอ้โห สี่นาทีอีกแล้ว กันกันได้ไหมวันนี้รอบนี้จะกันได้ไหมมาดูกันนะไม่มีแทงนะ ไม่มีไฟเรดวิวให้เราแล้วอ่ะ เออ เออยิงมา มันต้องยิงไกลๆแล้วล่ะเพื่อจะได้โดนทุกตัว ไปเพื่อนเรามาฝึกซ้อม PVE ไปด้วยกันนะ เออ มาดูกันว่าเราจะฆ่าเดี๋ยวนั้นร้อยยี่สิบห้านะมาดูว่าผมจะได้กี่ตัวทุกคนมาทายกัน ผมได้สักพันแปดเยอะไปปะ <laughs> โอ้คือไปยืนใน point ไม่ได้อะ เออ โอ้โดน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 ยิงโดนยิงต้องห้ามตายต้องห้ามตาย โอ้โหต้องห้ามตายไหมล่ะ โอ้ยากยากยาก เออเออ เซฟแรแดดเซฟแรแดด จริงไหมครับ อยู่กับดับเบิลคุโรย พยายามยิงอยู่เพื่อนพยายามยิงอยู่ เออยิงไป สวยมากสวยมาก เอ้ยอันนั้นก็ได้อยู่นะไมฟิลไมฟิลได้อยู่ เพราะไมฟิลมันโดนมันโดนเป็นหมู่หมู่แล้ว คือไปยืนไปยืนไม่ได้อะไปยืนตรงกลางใครก็ตายอะ เวลามันขึ้นแล้วเวลามันขึ้นแล้ว มาดูกันว่าเกมนี้ได้กี่คิว โอ้เยอะเยอะเยอะต้องต้องปล่อยแต่อันติตลอดเลย เออ โอ้ย โอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้ย เอ้ยพีดอนมูฟก็ได้อยู่นะ โอ้โหคิวโอ้โหคิวโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูโคตรเยอะ โอ้อะไรวะเนี่ย เออนั่นแหละเพื่อนสวยมาก <laughs> ไปกด alternate Z นะครับทุกคนผมมีใครถามนะ ไปห้านาที มาดูกันว่ารอบนี้เราจะกันได้ถึงจุดไหมฮะ คือมันกันได้ประมาณ สองสามนาทีเองนะจุดหนึ่งอะเพราะว่ามันเกิดเรื่อยๆไง อย่าเพื่อนอย่า เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย โอ้เยอะจังวะเพื่อนเยอะจังวะโอ้โหโอ้โห นี่คือผมต้องโดดเล่นแล้วตอนเนี้ยเออ ยิงไปก่อน โอ้โห เพื่อเราไอ้นี่มาว่ะ ดูมฟิตมา incoming ไปแล้ว incoming มาแล้วแล้วยิงก่อน เออ สี่นาที ผมว่าไลฮาร์ดมาก็ได้เออเนี่ยอ๋อมันจะบอกว่าไลฮาร์ดมาก็ทุบดาวไปนะ เออ เออสวยมาก เออ ซอมบี้มีกี่ตัวเนี่ยสิบตัวเองเหรอ อ๋อความ hard ก็คือระดับสิบก็คือสิบตัวใช่ไหม เกมนี้ยิงไปแล้วหนึ่งแสน damage นะทุกคนนะ เอาไปเลย เออ โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก ตอนนี้คิวไปหมดสี่ร้อยกว่าตัวละ เออสวยสวยยิงมายิงมายิงมา โอ้โอ้โอ้มันดันเข้ามาไวมากมันดันเข้ามาไวมาก โอ้โหอยากจะไปอยู่ตรง payload ทำไม่ได้เลยอะ เล่นอะไรดีวะเอาเปลี่ยนตัวไปนั่นอ่า เออ ยิงไปแล้วเพื่อนนั่นแหละ อยู่กับเดบุคุโรย หาที่สุดท้ายครับมาดูกันว่าเราจะกันกันไหวไหมฮะ ดีว่าจะไปยืมพอโอ้แต่ดีว่าเซลติตักน่าจะแรงอยู่นะ เออเออผมว่าเซลติตักได้อยู่ยังไงตายหมดเลยปะ แต่มันตายหมดแต่มันก็เกิดไวนะครับ <laughs> มันไม่ได้ตายแล้วตายเลยอะ เออ มันตายแล้วมันเกิดเลยดิครับ ยิงไป อ่ะ สวยมากแล้วสวยอยู่ Exable Q สู่เพื่อนเราพยายามพยายามดันอะ สวยฮะเซลติซัสไป โอ้โหไฟเดบิวมาแล้วไฟเดบิวมาแล้วโอเค คืออย่างน้อยดึงมาอยู่ที่เดียวกันนะอย่าให้มันไป นั่นแหละสวยมาก เออ ยิงไป แสนแปดแล้วครับแสนแปดแล้ว เออ ยิงไปก่อน ต้องให้คนมาช่วยแล้วเพื่อน ไปเดบิวไปแล้วไปเดบิวไปแล้ว โอ้ my god ฮะ เกนจิเหรอ เกนจิยิงตอนไหนเกนจิจะฟันตอนไหนนี่ โอ้ สวยมากเซริซัก โอ้ยิงกันแบบหูดับตับไหมหูดับตับไหมไปแล้ว สามนาทีสุดท้ายครับกับอีก หนึ่งทางตรงกับดาสกิโรโยครับ จะกันกันไหวไหม โอ้ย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  ไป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 ยิงไป โอ้สามนาทีกับตรงนี้เลยเหรอ เออ พยายามแล้วพยายามแล้ว เออ โอ้โอ้ เยอะจังวะ เยอะจังวะ หมดยัง เออหมดยังเวลาเฮ้ยเซอร์เซิร์ก็ได้อยู่นะ เซอร์เซิร์แรงอยู่แต่มันต้องไปยืนตรงนั้นไงมันก็โดนดันไง ยิงไหมครับยิงไหมฮะ เออ ปลาไหลมอเลไปแล้ว เออ สองนาทีแล้วทุกคนสองนาทีแล้วนิดเดียว สวยมาก ดาวก็มีคำมี เออคนหนึ่งดูดคนหนึ่งดูดไปคนหนึ่งดูดมา นั่นแหละเพื่อนสวยมาก โอ้โหดูดมันสวยๆอย่างนี้ ไปฮะอย่าลืมที่กดคิวจะหนึ่งพันตัวละ พันห้าถึงไหมไม่น่าถึง คุณคิดว่าจบมากี่คิวครับทุกคน เพื่อนบอกผมกอไปดูฮะ <laughs> เออ หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย เราต้องยิงไกลๆอย่างเดียวอะถ้าอยากให้ damage มาเลยเยอะ ยิงใกล้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะเป็นแบบมังกรไม่ทันโดน เออ โอ้โหโดนดันผมโดนดันผมโดนดัน ผมพยายามยิงแล้วผมยิงไปสองแสนก็ damage แล้วทุกคน เออโนหนึ่งนาทีมาตอนนี้โนหนึ่งไปแล้วฮะ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ หมดยัง หมดยัง อย่าดันเพื่อนอย่าดันเพื่อนเราโอเคสวย เออ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว เวลารู้สึกเวลาโหมดนี้มันผ่านไปช้ายังวะ แต่ก็มีคำมี โอ้ อยู่กันนะบุคุโรย ใครตายเมื่อกี้ที่เสียงของเพื่อนตาย อยู่กาวะคุโรย สี่สิบวิสี่สิบวิ เออ ขอสวยๆเพื่อนขอสวยๆ ได้อยู่สามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้ว ผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้เออ ยิงไปดิครับยิงไปดิครับนั่นแหละ ผมว่าชนะว่ะโอ้โหแต่ชนะเกมนี้ชนะโหมดนี้ไม่มีชนะแบบว่าเฮ้ยชิวๆแบบอะไรเงี้ยไม่ได้นะอ๋อมันจะมี zombie rage คือ ultimate แน่เลย คือถ้ามันครบร้อยมัน ultimate ปะ เรียบร้อยชนะว่ะ ไปครับพันสองสวยอยู่ เรียบร้อยครับทุกคน โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับกับโหมด PVE ที่เรียกได้ว่า วอร์มมือก่อนเจอ PVE จริงครับเป็นโหมดที่ดูเดือดมากนะครับโอเค เดือดจริง โอเคประมาณนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมเพื่อจะเกมใครได้นี่ gongza ว่ะโอ้โหยิงขนาดนี้บอกแล้วว่าเรามาวอร์ม PVE ครับทุกคนเออ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมนะครับก็ PVE รอชมกันได้เลยครับในช่องผม subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ